นิยายเสียงจีนโบราณเรื่อง ทะลุมิติมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแซ่บยุค 80 ประพันธ์โดยอีหลาน
红色的余晖照亮了你的脸，微风轻拂让我心醉迷恋。
EP 5 เดี๋ยวอัวจะให้คนเตรียมของกินใส่กล่องไปกินที่บ้านดีไหม นางเหยาซื่อยิ้มอารมณ์ดีไม่ถูกปากเหรออาเซีย ประโยคสุดท้ายหันมาถามลูกชายของตนซึ่งดูเหมือนมีความในใจ อร่อยครับม้า เหยาเซี่ยยิ้มแต่ว่าอาจจะเช้าไปหน่อยผมจึงไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เขาตอบเลี่ยงๆทั้งที่ความจริงแล้วเขากำลังคิดถึงสตรีในฝันเมื่อคืน หรือผอมกว่าคนอื่นๆมากเลยนะเหยาชีบ่นให้ลูกชายกินให้มันเยอะๆหน่อยจะได้มีแรงทำงาน ครับป้า นี่อาเซียหรือจำอาหนูหลันฮวาลูกสาวของเท่าแก่หลี่ได้หรือไม่ มารดาของเขาเริ่มเข้าสู่ประเด็นนางต้องการให้ลูกชายมีคู่ครองที่สมฐานะ ซึ่งหลันฮวาเป็นถึงลูกสาวของเศรษฐีค้าข้าวอันดับต้นๆของประเทศ พอจะจำได้ครับ เหยาเซี่ยตอบพลางนึกถึงสมัยเมื่อยามเป็นเด็ก แม่ของพวกเขาเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นลีหลันฮวามักจะติดตามมารดามาเล่นที่บ้านเขาเสมอ เขายังจำเสียงกรีดร้องยามที่ถูกขัดใจของเด็กหญิงผมเปียได้เสมอ อาหลันอีโต้เป็นสาวแล้วนะสวยด้วย ว่างๆหรือไปหาอาหลันบ้างสิจะได้ทำความรู้จักกันเอาไว้ ครับม้า เหยาเซี่ยตอบรับไปก่อนเพราะไม่อยากขัดใจมารดา ในขณะที่เพื่อนของเขาทั้งสองลอบสบตากันอย่างรู้ใจของเหยาเซี่ยดีงั้นวันนี้เราออกไปซื้อชุดสำหรับใส่ทำงานแล้วหาซื้อของฝากไปให้เท่าแก่หลี่กับคุณนายหลี่กัน ครับ เหยาเซี่ยตอบเสียงเบา นางเหยาซื่อหันไปตามสองหนุ่มเพื่อนของลูกชาย ไปด้วยกันไหมอาโชแอนดริว หยางโชสายหน้าจันจันจันจะหลุด ผมขอตัวดีกว่าครับม้า ผมก็ด้วยเพราะวันนี้ผมต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนที่บ้านโทรตามแล้วครับแอนดริวปฏิเสธยิ้มแห้งๆหากชวนไปเที่ยวหรือเกี้ยวสาวเขาจะรีบกระโดดไปทันที แต่ให้ไปเดินตามหลังตัวมารดาช้อปปิ้งบนห้างเป็นอะไรที่น่าเบื่อสุดๆที่สำคัญเขารบกวนอยู่บ้านเพื่อนมาหลายคืนแล้ว หลังรับประทานอาหารเช้าเสร็จหนุ่มๆก็ออกมานั่งคุยกันที่สนามหญ้าหน้าคฤหาสน์แอนดริวเห็นเหยาเซี่ยถอนหายใจก็เอ่ยปนคำว่า ม้าจะหาเมียให้ทำไมทำหน้าสังกะตายนั้นล่ะม้าลือไม่ได้ให้ไปตายเสียหน่อย อัวไม่อยากแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้รัก เหยาเซี่ยตอบรอยกังวลยังฉายอยู่บนใบหน้าเพราะเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของตระกูล บิดามารดาจึงค่อนข้างเข้มงวดเขาถูกเลี้ยงให้อยู่ในกรอบที่บิดามารดาเป็นคนขีดเส้นให้ตั้งแต่ไปเรียนเมืองนอกจนถึงคู่ครอง เขาเป็นห่วงไงกลัวได้ลูกสะใภ้ไม่ดีหยางโฉพูดเสริมพูดแล้วก็นึกขึ้นมาได้หรือไม่ลือก็ลองหาลูกสะใภ้ดีๆเข้าตาผู้ใหญ่ไปให้ม้าลือดูความคิดเข้าท่าดีแอนดริวพยักหน้าเห็นด้วยเหยาเซี่ยถอนหายใจอีกครั้ง อ้วยังไม่อยากคิดเรื่องแต่งงานตอนนี้อยากทำงานให้เต็มที่เสียก่อน ก็ไม่ต้องหาเมียจริงๆไงหยางโฉเสนอความคิดโฉโฉก็ดีเหมือนกัน แอนดริวยกนิ้วโป้งให้ จ้างผู้หญิงมาเป็นเมียปลอมๆเพื่อไม่ให้ลือถูกจับแต่งงานกับผู้หญิงที่ลือไม่รักผู้หญิงที่ไหนล่ะหยางโฉโพล่งขึ้นก็แม่ค้าซาลาเปาคนที่ลือเล่าให้ฟังไงลือบอกว่าหล่อนน่าคุ้นมากเหมือนจะเป็นผู้หญิงในคืนนั้นไม่ใช่เหรอ จริงด้วยในเมื่อลืออยากรู้จักตัวตนจริงๆของหล่อนลือก็อ้างเหตุผลนี้เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับหล่อนไงแอนดริวเสริมตาวาวยิ่งคิดก็ยิ่งนึกสนุกเขากับเพื่อนไม่ได้ทำอะไรแผลงๆแบบนี้มานานแล้วเสียดายยิ่งนักที่เขาขอตัวกลับบ้านเร็วไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่อยโทรถามข่าวเอาแล้วกัน เหยาเซี่ยนิ่งคิดแล้วพยักหน้าช้าๆนั่นสิณห้องแถวไม้วันนี้คุณยายออกไปทำงานโรงงานซาลาเปาเปาหมั่นโถตั้งแต่เช้าเหมือนเคย ส่วนเย่วอิงกำลังตั้งใจทำข้าวผัดให้ลูกชายตัวน้อยหล่อนผัดจนข้าวหอมฉุยแล้วใช้ถ้วยเล็กๆปั้นข้าวใส่กล่องให้เป็นรูปตุ๊กตาหมีแพนด้าเป็นอาหารกลางวัน อาชีวันนี้มาทำข้าวผัดหมีแพนด้าให้ลูกละดูสิน่ารักไหมหล่อนถือกล่องข้าวมาอวดลูกชายเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังเดินมาที่โต๊ะอาหารน่ารักครับเย่วฉีตอบเสียงเบาหลบตามารดาเย่วอิงรู้สึกว่าลูกชายซึมผิดปกติจึงนั่งลงข้างๆแล้วถามว่า อาฉีไม่ชอบทานข้าวผัดหรือครับทำไมดูลูกไม่ดีใจเลยที่แม่ทำข้าวผัดให้ ชอบครับแต่เด็กชายก้มหน้าซ่อนดวงตาเศร้าหมองเอาไว้เย่วอิงเห็นอาการลูกชายเช่นนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงแต่ไม่อยากซักไซ้เพราะกลัวว่าจะเป็นการบีบบังคับเด็กมากเกินไปชอบก็ดีแล้วงั้นรีบทานข้าวนะครับแล้วจะได้ไปโรงเรียนครับหลังจากลูกชายทานข้าวเสร็จเย่วอิงก็เดินมาส่งเขาถึงหน้าบ้าน ท่าทางไม่สดใสของลูกชายทำให้หล่อนอดเป็นกังวลไม่ได้ดังนั้นหล่อนจึงรีบทำงานบ้านให้เสร็จก่อนเที่ยงเพื่อที่จะไปแอบดูลูกชายที่โรงเรียนอนุบาลณโรงเรียนอนุบาลเวลา 11 นาฬิกาคุณครูประจำชั้นพาเด็กๆเดินไปโรงอาหาร จากนั้นก็ปล่อยให้เด็กๆรับประทานข้าวกล่องที่นำมาจากบ้าน เมื่อครูเดินหายลับออกไปจากโรงอาหารแล้วจินจือลูกชายของนายพลจินเฮ่อกับเพื่อนอีกสองคนก็ลุกจากที่นั่งของตนเดินอย่างวางหมาดมาหาเย่วฉีเจ้าลูกเต่าวันนี้หรือมีอะไรมากินขอดูหน่อยเด็กจินจือชะโงกหน้าไปมองดูกล่องข้าวบนโต๊ะเมื่อวานเพื่อนๆเห็นข้าวกล่องของเย่วฉีเป็นรูปพระอาทิตย์ต่างพากันรุมล้อมดูด้วยความตื่นเต้น จินจือเห็นเย่วฉีเป็นจุดสนใจเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ จึงแย่งกล่องข้าวของเย่วฉีไปเททิ้งวันนี้เป็นข้าวผัดเปล่าๆไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกเย่วฉีรีบกอดห่อข้าวของตนเองเอาไว้ไม่มีอะไรก็ให้พวกเราดูเซ่ลูกสมุนของจินจือคนหนึ่งตะคอกใส่เด็กชายที่ตัวเล็กกว่าเขาเลียนแบบพฤติกรรมนี้มาจากละครในโทรทัศน์ นั่นสิเอามาดูลูกสมุนของจินจืออีกคนก็แย่งห่อข้าวมาจากมือของเย่วฉี ก็บอกว่าไม่ให้ไงล่ะเย่วฉีดึงห่อข้าวของตนเองกลับจินจือรูปร่างอ้วนตัวโตกว่าใครๆจึงคว้าหมับไปที่ห่อข้าวนั้นแล้วกระชากเอามาเป็นของตนไหนขอดูหน่อยสิมารดาบ้าของลือทำอะไรมา เอาคืนมานะเย่วฉีร้องลั่นน้ำตาคลอไม่ให้โวยจินจือแลบลิ้นปลิ้นตาใส่เย่วฉีจากนั้นก็เปิดข้าวกล่องออกแล้วเทลงพื้นอย่านะเย่วฉีพุ่งเข้าไปแย่งข้าวกล่องคืนแต่กลับได้มาเพียงกล่องเปล่าๆเด็กเกรทั้งสามต่างหัวเราะสนุกสนานที่แกล้งเย่วฉีได้ นี่เจ้าหนูแกล้งเพื่อนแบบนี้ไม่ดีเลยนะเสียงเฉียบเย็นดังขึ้นที่ด้านหลังเด็กน้อยทั้งสามพวกเขาสะดุ้งตกใจรีบหันขวับกลับไปมองเพราะคิดว่าเป็นเสียงของคุณครูเมื่อเห็นว่าไม่ใช่คุณครูจินจือก็กอดอกตะโกนถามเสียงเข้มอย่างวางอำนาจเช่นบิดาของตนว่า หรือเป็นใครยังไม่ทันที่เย่วอิงจะตอบเด็กชายลูกชายของหล่อนก็วิ่งเข้ามากอดเอวอย่างหาที่พึ่งม้าเด็กชายทั้งสามอ้าปากค้างไม่คิดว่าสตรีทั้งสาวและสวยคนนี้จะเป็นแม่ของเย่วฉี เย่วอิงโน้มตัวลงเช็ดน้ำตาให้ลูกชายเป็นลูกผู้ชายต้องเข้มแข็งไม่ร้องนะ งื้อเย่วฉีพยักหน้ารับทั้งน้ำตาเมื่อครู่เขารู้สึกราวกับว่าอยู่ในห้องมืดๆมองไปทางไหนก็ไม่มีใครช่วยแต่เมื่อเห็นมารดาปรากฏตัวขึ้นราวกับว่ามีมืออบอุ่นดึงเขาให้หลุดพ้นจากห้องที่แสนน่ากลัวนั้นเมื่อปลอบใจลูกชายแล้วเย่วอิงก็หยัดกายขึ้นหันไปสั่งสอนเจ้าเด็กเกเรต่อ บอกมาสิทำไมถึงเทข้าวกล่องของเย่วฉีทิ้ง ก็อยากเทมีปัญหาอะไรไหมจินจือเชิดหน้าตอบอย่างไม่สำนึกผิดเขาเป็นลูกชายคนเดียวของนายพลจินเฮ่อนายทหารเป็นร้อยต่างก้มหัวให้พ่อเขามีหรือเขาจะกลัวผู้หญิงตรงหน้าที่เขามักจะเคยได้ยินแม่เขาเรียกหล่อนลับหลังว่าลูกโสเภณีสติไม่ดี อ๋องั้นฉันก็อยากจะเทข้าวกล่องของเธอเหมือนกันเย่วอิงหันไปคว้าเอาข้าวกล่องของจินจือขึ้นมาแล้วเทลงพื้นแล้วหันกลับมาถามกับเจ้าตัวว่า คราวนี้รู้สึกอย่างไรบ้างที่ถูกเทข้าวทิ้งจินจือถึงกับหน้าเสียเพื่อนอีกสองคนรีบวิ่งไปกอดข้าวกล่องของตนเองไว้แน่น นางบ้าอัวจะฟ้องบิดาให้จับลือเข้าคุกจินจือกระทืบเท้าเร่าๆชี้หน้าเย่ว์อิงเอาสิฉันก็จะฟ้องเธอกลับที่เทข้าวกล่องของเพื่อนทิ้งเช่นกันเพราะเธอเองก็ทำผิดเย่ว์อิงเอ่ยนี่งองอสีหน้าเรียบเฉยแม้หล่อนไม่เคยมีลูกมาก่อนแต่เคยเลี้ยงน้องๆในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ารู้ว่าจะรับมือกับเด็กดื้อเช่นนี้อย่างไร แง่แง่นางบ้าฉันจะฟ้องแม่แม่จ๋าแง่แง่แม่จ๋าเมื่อสู้ไม่ได้จินจือร้องให้โฮออกมาตายแล้วจือจือของแม่เสียงหวีดแหลมดังขึ้นพร้อมกับสตรีในชุดกี่เพ้าสีน้ำเงินรีบสาวเท้าเข้ามาหาลูกชายของตนพร้อมกับครูประจำชั้นใครรังแกลูกของฉันจนร้องไห้แบบนี้ คุณนายจินหนีภรรยานายพลกวาดสายตามองอย่างเกรี้ยวกราดวันนี้หล่อนมาบริจาคเงินให้กับโรงเรียนคิดไม่ถึงว่าจะบังเอิญเห็นลูกชายร้องไห้แบบนี้อ๋อเจ้าเด็กเกเรนี่ลูกคุณหรือเย่ว์อิงมองสตรีตรงหน้าตั้งที่หัวจรดเท้าแต่งตัวก็ดูดีแต่ทำไมไม่รู้จักอบรมลูกดีๆอย่ามาว่าลูกฉันนะหนูจือจือเป็นเด็กดีคุณนายจินหนี่จ้องเย่ว์อิงตาเขม็งสตรีคนนี้เหมือนมารดาของเย่ว์ฉีมากแต่ท่าทางและการพูดการจาแตกต่างออกไปจากเดิมมากจนหล่อนแทบจะจำไม่ได้หล่อนเคยเห็นเย่ว์อิงครั้งสองครั้งเมื่อตอนประชุมผู้ปกครองเย่ว์อิงที่หล่อนเห็นในครั้งนั้นนั่งเหม่อลอยไม่พูดไม่จาแถมยังชอบหลบหน้าคนอื่นๆแต่ถึงกระนั้นเย่ว์อิงก็ยังสาวและสวยกว่าบรรดาเหล่าแม่แม่คนอื่นๆด้วยเหตุนี้คุณนายจินหนี่จึงรู้สึกหมั่นไส้และไม่ชอบหน้าเย่ว์อิงจึงเรียกหล่อนลับหลังว่าสตรีบ้าลูกโสเพณีม้านางบ้านี่เทข้าวจือจือทิ้งจินจือชี้นิ้วป้อมๆมาที่เย่ว์อิงคุณนายจินหนี่ได้ยินเช่นนั้นถึงกับเลือดขึ้นหน้า นี่เธอกล้าดียังไงถึงมาเทข้าวลูกฉันทิ้ง ก็ลูกของคุณเทข้าวลูกของฉันก่อนทำไมหากลูกฉันพอใจทำไมจะเทไม่ได้กะอีแค่ข้าวกล่องราคาถูกๆเททิ้งให้หมาไม่รู้มันจะกินไหมคุณนายจินหนี่เบ้ปากอย่างดูถูกเพราะแม่เป็นแบบนี้ไงลูกถึงได้นิสัยเสียระรานคนอื่นเขาไปทั่ว เย่ว์อิงเท้าสะเอวอย่างเหลืออด คุณแม่ทั้งสองใจเย็นใจเย็นค่ะครูประจำชั้นรีบเข้ามาห้ามแต่เกรงใจคุณนายจินหนี่มากกว่าเพราะฝ่ายนั้นเป็นถึงภรรยานายพลอีกทั้งยังบริจาคเงินให้โรงเรียนบ่อยๆในเมื่อข้าวกล่องของทั้งสองบ้านถูกเททิ้งเหมือนกันแล้วก็ให้แล้วกันไปเถอะค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาเด็กสองคนไปรับประทานมื้อกลางวันของโรงเรียนคุณครูจะไม่ลงโทษเด็กที่แกล้งเพื่อนหน่อยหรือคะเย่ว์อิงประท้วงคุณนายจินหนีตาโตร้องขึ้นว่า หน่อยกล้าเอาโทษลูกฉันหรือก็ลูกก็คุณทำผิดหล่อนก็ทำผิดเหมือนกันแหละย่าขอร้องล่ะค่ะที่นี่มีเด็กๆหลายคนมองอยู่นะคะ คุณครูประจำชั้นหันไปหาเย่ว์อิงฉันขอสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ก็ได้ค่ะเย่ว์อิงยอมให้เพราะเธอเองก็ไม่อยากให้ลูกเห็นด้านที่ไม่ดีเช่นกันขอโทษด้วยนะคะคุณนายคุณครูประจำชั้นโค้งศีรษะให้ภรรยานายพล เย่ว์อิงเห็นเช่นนั้นแล้วก็รู้ทันทีว่าหล่อนคงหวังให้คุณครูดูแลลูกชายไม่ได้แล้ว หล่อนต้องฝึกให้เย่ว์ฉีแข็งแกร่งด้วยตนเองจึงจะไม่ถูกใครรังแกง่ายๆอีกด้านหนึ่งเอ๋อยู่ตรงไหนนะหยางโฉก้มลงมองแผนที่ในมือพร้อมกับขยับแว่นตาให้มองเห็นชัดๆเขาได้รับมอบหมายจากเหยาเซี่ยให้มาตามหาบ้านของแม่ค้าซาลาเปาชุดแดง เพื่อติดต่อเจรจาเรื่องการปลอมเป็นภรรยาหลอกๆจึงเดินทางไปถามเจ้าของโรงละคร ก็ทราบว่าเย่ว์อิงขายซาลาเปาประจำที่โรงน้ำชาจากนั้นเขาก็ไปพบเจ้าของโรงน้ำชาจนได้แผนที่ที่อยู่ของเย่ว์อิงมาก็น่าจะอยู่แถวนี้นี่นาหยางโฉเกาหัวแครกแรกมองไปทางไหนก็พบแต่บ้านห้องแถวไม้เรียงรายหน้าตาเหมือนกันหมดในระหว่างที่เขากำลังไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดีเสียงวิ่งตึกๆพร้อมๆกับเสียงกรีดกราดก็ดังขึ้น อี้หลินขอถ่ายรูปหน่อยอี้หลินเขียนชื่อลงในหนังสือให้ผมหน่อยอี้หลินผมรักคุณเสียงแฟนคลับนักร้องสาวซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่กำลังวิ่งไล่ตามผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมหมวกใส่แว่นตาดำปิดบังใบหน้านั่นคุณอี้หลินนี่หยางโฉรีบวิ่งไปอีกทางอย่างรวดเร็วเพื่อดักรอหญิงสาว เมื่อหล่อนวิ่งเข้ามาใกล้เขาก็ดึงเธอเข้ามาคุณอี้หลินตามผมมาเอ๊ะนี่คุณคนที่แกล้งปาเค้กใส่หน้าฉันนี่อี้หลินชะงักถอยห่างจากเขา หากชอบนิยายสนุกๆฟังเพลินๆได้ทุกวันกดไลค์กดติดตามไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แอดมินทำคลิปต่อไปจ้า
黄色的余晖照亮了你的脸，微风轻拂让我心醉迷恋。你的笑容像夏日的草原，在我梦里无尽回旋。夜深的星星悄悄闪烁，你的名字在我心中变。